เมื่อสักครู่นี้ผมได้ประสานกับท่านเรวัช ท่านเรวัชบอกว่า เพจของมาดามจัดให้เนี่ย เป็นคน นำข้อมูล ที่นายอนุชิตเนี่ย ได้พาดพิงกล่าวหาผมกับท่านเรวัช กับท่านอาจารย์ปรเมศท่าน คุณหนุ่มกรรชัยนะครับดังนั้นเมื่อกี้นี้ปรึกษากับทางร้อยเวรว่า เราก็จะดำเนินคดีเฉพาะ นายอนุชิตนะครับส่วน เจ้าของเพจนั้นก็จะเชิญเขามาเป็นพยานก่อนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาเพียงแต่นำเอาคำสัมภาษณ์ของ นายอนุชิตมานะครับก็จะดำเนินคดีนายอนุชิตตอนนี้ข้อหาก็คือหมิ่นประมาท ทางอะไรกันนี่นะ
ด้วยการโฆษณาครับ
โดยการโฆษณาและนำข้อมูลเข้าระบบ คอมพิวเตอร์
พรบคอมพิวเตอร์ครับ
นอกเหนือนอกเหนือจากคุณอนุชิตมีใครอีกไหมฮะ
เดี๋ยวมีฮะกำลังมีอีกหลายคนกำลังดูอยู่แล้วก็เดี๋ยวแต่ผมแจ้งข้อหาไว้กับพวกไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาเพิ่มแล้วก็ดำเนินคดีทุกคนครับ
เออแล้วที่บอกว่ามีการบวชให้นี้ยังไงอะครับท่าน
ก็เอาอย่างนี้ คือคำว่าบวชนั้นคุณก็ เป็นเรื่องแนวความคิดของคุณนะ แต่ผมบอกว่าไอ้การบวชคุณไปทำความผิดกฎหมายไปฆ่าเขาตาย ไปดูถูกเขาหมิ่นประมาทเขา ไปทำคดีอื่นๆแล้วมาบวช สังคมก็เจ๊งไงดิ ทุกคนก็จะทำแบบนี้หมด ดังนั้นไอ้การทำแบบนี้คุณไม่ต้องมาใช้กับผม นะ ผมไม่มีการให้อภัย
เรายังยืนยันใช่ไหมครับว่าดำเนินคดีทุกคน
ไม่ไม่คุณจะบวชยังไงแล้วผมจะจับ ยิ่งบวชยิ่งจับง่าย นะครับ ไปบวชได้ดีจะได้รู้ชั่วดี แต่ไม่ต้องมาใช้กับผม คุณใช้ผิดคนละ
แล้วคนอื่นๆนะคะที่ตอนนี้กำลังดูอยู่ถ้าแบบว่าจะมาขอขมาหรือนู่นนี่นั่น
ไม่มีไม่ยอมไม่ยอมรับไม่ต้องมาเสียเวลา
ไม่รับใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมาเสียเวลา
แต่ด้านท่านเรวัชก็บอก
แล้วก็บอกด้วยว่าใครเอาไปลงนะ ผมดำเนินคดีทุกคน
แต่ด้านท่านเรวัชบอกว่าท่านก็เอาอโหสิกรรมหรือว่าอนุโมทนากับ
ก็มันก็โหก็บอกแล้วไงก็อโหสิกรรมไปแต่ไม่มีไม่ได้อภัยไงผมไม่ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องมาใช้กับผมหรอกมันไม่ถูกต้อง ต่อไปใครไปฆ่าไปข่มขืนใครแล้วก็ไปบวชแล้วก็ได้รับการให้อภัยได้รับการอโหสิกรรมก็เจ๊งอะดิ ไม่ต้องไปใช้หรอก จะได้จบจบไอ้คนพวกนี้จะต้อง อยู่ในสังคมไม่ได้
ทางพนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียกมาวันไหนฮะ
เอ่อตอนนี้อยู่อ่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและก็เอ่อในส่วนของอ่า อ่าท่านผู้การก็จะนำอ่ารวบรวมพยานหลักฐานและนำมามอบให้พนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง เมื่อพยานหลักฐานครบคิดว่าไม่น่าจะเกินอ่า อ่าหลังปีใหม่น่าจะได้ออกหมายเรียกครับผม
ครับ ถ้าท่านผู้การท่านถามนิดนึงนอกจากเรื่องแจ้งความมีการเรียกค่าเสียหายด้วยไหมครับ
เราก็ต้องตามกฎหมายเรียกอยู่แล้วครับผม
เรียกไปเท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่รู้ว่าแต่ว่าเรียกอยู่แล้ว จะได้ คือบางเพจนะผมไม่ได้อ่าเอ่ยถึงเพจนี้นะบางเพจเนี่ยทำ นะครับไอ้พวกนี้ทำ ก็ร่ำรวยมาจากการสร้างคอนเทนต์ แต่คุณไม่รู้ว่าการสร้างคอนเทนต์นั้นเนี่ย ทำให้คนเขาเสียหายนะครับ สร้างความเสียหายดังนั้นความเสียหายที่คุณได้ คุณก็ต้องชดเชยในความเสียหายนั้น
เรานี้เราจะให้เป็นเคสตัวอย่างไหมพี่
และถ้าได้นะผมก็เอาไป ได้ผมก็ไปทำบุญ ให้เด็กคนพิการ
จะเรียกว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไหมคะท่านกับสำหรับกรณีอื่นๆด้วย
ไม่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 ต้องเชือดไก่ผมไม่คิดหรอกผมไม่ผมว่าการเชือดไก่เนี่ยคนอื่นเขา เอ่อทำกันมาเยอะแล้วเพื่อนักการมงการเมืองหรือใครทำแต่ผมไม่ใช่ผมไม่เคยมีแนวความคิดนั้น ผมอยากทำยังไงให้สังคมมันจะลงอยู่ในความถูกต้องนั่นเอง ที่ที่ที่ผมออกมาทุกครั้งเนี่ยเพื่ออยากให้สังคมมันถูกต้อง สังคมได้ประโยชน์สังคมไม่บิดเบี้ยวผมถึงได้ ออกมาพูดมาคุยหรือมาสอน นั้นผมผมไม่คิดอย่างนี้ มีอะไรอีกไหม
ครับขอบคุณครับ
อ่า
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดหม่ำของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจีบไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ